มาออกแล้ว ขณะนี้ลอตโต้เป็นตัวนำ พนมทวนตัวที่สองนี่พนมทวนเป็นตัวนำติดตามด้วยลอตโต้และมิเชลพี ต่อไปเป็นสาวป่าซาง ซานตาโมนิก้า ที่โค้งปลายเก้า ลอตโต้เป็นตัวนำพนมทวนตัวที่สองสาวป่าซางตัวที่สามมิเชลพีตัวที่สี่ฮอลลีวูดสตาร์ตัวที่ห้า ที่ป้ายแปดลอตโต้เป็นตัวนำคู่กับพนมทวนสาวป่าซางตัวที่สามมิเชลพีตัวที่สี่ฮอลลีวูดสตาร์แลนทนายตัวที่ห้าต่อไปเป็นจันทร์สดใส และปฏิบัติการ ที่โค้งป้ายเจ็ดลอตโต้ผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วขณะนี้ลอตโต้เป็นตัวนำในระยะห่างฮอลลีวูดสตาร์แลนทนอกตัวที่สองสาวป่าซางตัวที่สามปฏิบัติการตัวที่สี่ ที่โค้งปลายหกออกทางตรงลอตโต้เป็นตัวนำในระยะห่าง สาวป่าซางตัวที่สอง ปฏิบัติการตัวที่สามขณะนี้ ลอตโต้เป็นตัวนำติดตามด้วยปฏิบัติการ ที่ลอตโต้เป็นตัวนำติดตามด้วยปฏิบัติการและจันทร์สดใส